สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2565 นะพี่น้อง ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ พ้อกัน ที่สมพานฟาร์มกบนะครับ บ้านโนนราศี ตำบลขัวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0969498971 นะครับ เพื่อพี่น้องมีปัญหาสงสัยข้อประการใดนะครับ โทรมาเลยพี่น้อง หาผู้กองสมพานเด้อ 0969498971 ยินดีรับใช้พี่น้องทุกคนนะครับ นี่ เบิ่งมื้อนี้ ภารกิจหลักของผมมื้อนี้นะครับ ก็คือบ่ได้ไปเข้าเวร มื้ออื่นจั่งสิไป มื้อนี้ก็เลยสิมาพาพี่น้องมาศึกษากบนะครับ มาเบิ่งวิธีมันเรียกว่ากบตัวใดมันป่วย สมควรสิเอาไปอนุบาลหรือเอาบ่อนุบาลนะครับ ถ้าเราบ่เรียกออกนี่ มันสิป่วยหนักพี่น้อง เราก็ต้องมาเรียกออกซะก่อนนะครับ สังเกตมันสิมีเด้ ตัวป่วยบ่ป่วย นี่ตัวนี้ ตัวนี้ป่วยแล้วอาการสิหนักเลยนี่ นี่ไอ้นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ อาการสิหนักตัวนี้ ก็ต้องจับออก จับออกเลยนี่ นี่ พู้นน่ะ แดงจึ่งขึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ป่วยแล้วเด้ตัวนี้ เราต้องเอาออกนะครับ เอาไป เอาใส่บ่ออนุบาลนะครับ ใส่กระคุปั๊บ พอสิรอดอยู่ซ้ำนี่ก็ได้นะครับ ตาบอดข้างหนึ่งบ่เป็นหยังนะครับ เพราะขาดวิตามินนะครับ ตัวนี้บ่ป่วย ตัวนี้ป่วยนี่แดงๆ เห็นบ่พี่น้อง ตัวแดงๆ ออกไปเลยนะครับ นี่ท้องแดงๆ ขาเขามีบ่เป็นแผล บ่เป็นแผลนิดเดียว บ่เป็นสิเซาเลยติ เป็นแผลนิดๆ เดียว สามารถเชื้อโรคกับเขาได้ เอาไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นบ่นี่ บ่เป็นนะครับ เห็นว่าไอ้นี่ ซ้ำนี่ก็เป็นได้พี่น้องนี่ แดงๆ เห็นไหม ตัวแดง เอาไปเลยนะครับ มาเบิ่งหมู่นี่พี่น้อง นี่ สังเกตตัวไหนมันเป็นจ่อยๆ บ่คือหมู่กับเป็น มักสิเป็นเด้อพี่น้อง เป็นบ่ตัวนี้ เป็นตัวแดงเลยตัวนี้ ตัวแดงเลยทีนะ พี่แผลเขานะครับ เป็นหน่อยๆ ท่านไม่เอาไปพี่น้อง แย่เขาเป็นลาย มันเป็นลายมันยาก สังเกตตัวนี้สีสันบ่คือหมู่ดอก มันเป็น นี่แผลเขา เห็นไหมครับ เอาไปเลยนะครับ มันเป็นนำสาเหตุมันก็ ผมว่าเป็นนำบ่อผมบ่สะอาดนี่ บ่อผมบ่โอเค บ่อผมเปีย ตัวนี้เป็นบักหลายเลยมันแผล เห็นบ่ข้างล่าง มันเป็นอยู่ข้างล่าง เฮาบ่เห็นพี่น้อง นี่บ่อมันปุ่มตะปุ่มตะปั๊มนี่ มันมาขูดออกมาอยู่นี่ บ่อผมสิมาทำความสะอาดมาอยู่ ทั้งแตกทั้งร้าวนะครับ ใส่บ่ได้เลยบ่อผม นี่ ยกเบิ่งพี่น้อง เอาไปอนุบาลคราวเดียวก็เซา คันมันเป็นใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็นหลายเนี่ย เดสมอลเล่อย่างเดียวพี่น้อง เป็นหลาย แล้วเบิ่งหมู่นี้พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ตามอ้ายเป็นบ่นี่ ตามที่อ้ายเป็นบ่พี่น้อง บ่เป็น ปลอดภัย โอ้ย นี่ขาบาดเพียเพีย แต่บ่เป็นพี่น้อง ทนทานตัวนี้ เอาไปก่อน รักษาขาเขาก่อน นี่ นี่ก็บ่เป็น งามตัวนี้ กบตัวนี้งามนะครับ เดี๋ยวพวกนี้กันนะ ตามไปกันนะ เป็นบ่นี่ มันเป็นมากกว่านั้น นี่ อันนี้ ถูกที่ทุกคนก็เอาไปนะครับ ปลอดภัย เอา ปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัยอยู่ บ่อผมบ่ค่อยสะอาดนี่ เห็นบ่นี่ มันปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ ยามกบมันเต้นมานี่ มันหะ หะ หะ เนี่ย หะไปหะมาก็บาดซ้ำนะครับ นี่ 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 บ่อผม ผมบ่สังเกต ตะกี้ผมบ่ฮู้จักนะครับ เพิ่นบักหลายเลย มันเอาแนวมาขูดออกมื้อนี้ล่ะนะครับ นี่สาเหตุที่เขาเป็นนะครับ หมู่ก็หายแล้ว ปลอด เอาตัวนั้นดิ คือมันคืออะไร เบิ่งขาแดงๆ ท้องแดง แม่นบ่พี่น้อง เอา พูด ขาเขานะครับ เอาไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขา เพื่อความ นี่ตัวหนึ่ง เป็นได้ชัดเจนได้นี่ จ้อยๆ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นขา เป็นแผลหลายก็เป็นได้พี่น้อง อดมันนั่นนั่น ต้านทานก็บ่พอนะ ภูมิต้านทานก็บ่พอนะพี่น้อง บ่มีแผลหลายก็เป็นนะครับ จ่อยเลยนะครับ นี่ นี่ก็คือการคัดกบนะครับ ตัวไหนเป็นบ่เป็นเฮาไปรักษาเลย รักษาคราวเดียวก็หายก็ขึ้นมาไว้คือเก่านะพี่น้อง แล้วตัวนี้คือกันแท้ เป็น โอ้ เป็นหนักตัวนี้ บ่เป็นหนักแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแดงๆ เห็นบ่พี่น้อง รอดมือไปได้วิธีใดนี่ เพียขาเขาเพีย โอ้ บ่น้อยเป็นจั่งใดบ่นี่ เบิ่งนะ บ่เอาอาการหนักได้ เอาอาการธรรมดาไปนะครับ เป็น 10 ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ตัวนะครับ พู้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่พุ่น นี่คือเขาบ่ทันแสดงอาการ เขาก็เอาไปรักษาซะก่อน รักษาคราวเดียวก็เซานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาออกมาหยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 11 ตัว 11 ตัว ทีมบอลทีมหนึ่งพอดีพี่น้องนะครับ เราต้องรีบไปรักษาเขาซะ ถ้าบ่รักษาก็เรียบร้อยพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปลูกตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ